ฟางหมักเหลือมื้อสุดท้ายนะครับ แต่คลิปนี้จะพาพี่น้องมาดูว่า ให้กิน ฟางที่เราหมัก แล้วก็ฟางสดๆนะครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำหมักโปรตีน ผมจะเลือกสูตรไหนดีนะครับ ระหว่าง2สูตรนี้ เดี๋ยวเรามาดูด้วยกันนะครับ นี่แหละครับพี่น้องผมใส่ฟางหมักเขาก็กินอย่างนี้นะครับ แต่ขั้นตอนต่อไปเพื่ออยากจะให้วัวเขา สมบูรณ์ กินครบตามกระบวนการที่ผมเคยให้กินนะครับ ผมจะเคลียร์นะครับพี่น้อง เคลียร์เพื่อ มีเศษไม้เศษอะไรเศษใบไม้ใหญ่ๆอย่างอื่นที่ติดตามมากับฟางเราก็จะได้เก็บออกนะครับ พี่น้อง ทำอย่างนี้นี่ประหยัดมากนะครับในการเลี้ยงวัวด้วยฟางนะครับเพราะว่าการหมัก ฟาง อย่างน้อยก็ได้โปรตีน 12% นะครับแต่ว่ามันอยู่ในกระบวนการที่เราทำต้องละเอียดอ่อนและก็มิดชิดนะครับ ห่อด้วยพลาสติกปิดให้เรียบร้อย และสำคัญที่สุดก็คือต้องใช้กากน้ำตาลปริมาณ นะครับ เยอะพอสมควร นะครับแล้วก็ปุ๋ยยูเรียเดี๋ยวนี้ปุ๋ยยูเรียก็ กิโลหนึ่งก็45 บาทแพงมากนะครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นผมเลยลดให้กิน ฟางหมักนะครับ แล้วผมก็ไม่ใช้ ให้กินฟางสดๆแต่ผมราดด้วย น้ำหมักโปรตีนแทนนะครับ มันจะได้สะดวกและก็ประหยัดอีกนะครับพี่น้อง ไม่ต้องไปหมักไม่ต้องไปอะไร ถึงให้กินฟางหมักผมต้องใช้ โปรตีนที่ผมหมักนะครับรสเหมือนเดิมนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่แหละครับผมใช้กากน้ำตาลแล้วก็ ปุ๋ยยูเรียผสมเมื่อวาน นะครับ กลิ่นหอมมากนะครับพี่น้อง ผมเรียกโปรตีนให้วัวเพราะว่าวัวเขาอ้วนนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง ผมรดด้วยตัวนี้ ถึงให้กินฟางหมัก นะครับ ผมก็ต้องโรย อาหารตัวนี้นะครับซึ่งประกอบไปด้วย รำ1ถ้วย อาหาร1ถ้วยแล้วก็เกลือนะครับส่วนหนึ่ง ผมโรย อาหารที่ผมผสมนะครับ อย่างนี้นะครับ อาจถึงแม้ว่าให้กินข้าวโพดสับข้าวโพดบด แต่ก็ต้องโรยอาหารเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น ทางเลือกที่ผมสรุป นะครับไปแล้วพี่น้อง ผมใช้เลี้ยงฟางสดๆแล้วก็ราดด้วย น้ำหมักโปรตีนแล้วก็ตามด้วย อาหารที่ผสมนะครับราดปะหน้าให้เขากินลักษณะนี้นะครับ ดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นหากเราไปหมักมันก็เสียเวลา1 2นะครับข้อเสียของการหมัก ระหว่าง ที่ผมเลี้ยงนะครับแต่ที่อื่น ผมก็ไม่อยากฟันธง สำหรับผมผมฟันธงว่าฟางหมักนะครับ มันก็สิ้นเปลือง1นะครับสิ้นเปลืองกากน้ำตาล2สิ้นเปลือง ปุ๋ยยูเรียนะครับซึ่งผมต้องใช้ยูเรียประมาณ4กิโลนะครับอย่างต่ำแล้วก็ ใช้กากน้ำตาล2กิโลนะครับเพราะฉะนั้นหากว่าผมทำอย่างนี้ ให้กับกินฟางสดๆแล้วก็ราด ด้วยน้ำหมักโปรตีนนะครับ แล้วก็ตามด้วยอาหาร เป็นการประหยัด1ขั้นตอนไปนะครับแล้วก็เราให้กินฟางสดดีกว่านะครับพี่น้อง เพราะว่าผมให้กินควบคู่กัน แล้วพี่น้อง บางท่านนะครับ ทำใหม่ๆให้กินนะครับ วัวจะไม่กินนะครับพี่น้องผมบอกตรงๆเลยวัวจะไม่กินเพราะว่าเขาเปลี่ยนรสชาติ เปลี่ยนกลิ่นเขาจะไม่กินวิธีการให้เขากินก็คือเราเอาอาหารมาโรยปะหน้านะครับเพื่อให้เขามีกลิ่นหอม นะครับ ทำเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะกินนะครับ ตอนนี้สุขภาพวัวนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องดูใกล้ๆนะครับ วัวโดยสรุปแล้วนะครับ พี่น้องผมไปดู ผมเดินดูพี่น้องชาวบ้านเราเลี้ยงในทุ่งนานะครับ มาแล้วก็มาดูวัวในคอกผมว่าวัวในคอกนี่อ้วนกว่านะครับก็พี่น้องดูได้นะครับ ก็ผมสรุปให้พี่น้องได้ ทราบแล้วนะครับต่อไปก็คงจะเลี้ยงฟางสดรสด้วยน้ำโปรตีนของเรานะครับ คลิปนี้นะครับ ก็เอาแค่นี้ไว้ก่อนนะครับ หลังจากที่ให้กินเกือบ2 เดือนก็สรุปให้พี่น้องฟังนะครับพี่น้อง ก็คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ